ช่วงนี้หลายจังหวัดนะคะได้รับผลกระทบจากฝุ่น PM สองจุดห้า โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือค่ะก็มีข้อมูลนะคะพบว่าประชาชนไปรักษาตัวในโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่กว่า สามหมื่น คน เพิ่มขึ้นกว่าปีก่อน หนึ่ง เท่าตัวค่ะ จากสถานการณ์วิกฤตฝุ่นควันในพื้นที่ภาคเหนือค่ะที่ยังคงส่งผลกระทบต่อประชาชน เนื่องจากในหลายจังหวัดยังมีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จึงมีความห่วงใยขอให้ประชาชนเฝ้าระวังดูแลสุขภาพของตนเองและครอบครัวหากระดับฝุ่น PM สองจุดห้า มีค่าเกิน ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรให้หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งทุกชนิดโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงค่ะ และหากจำเป็นต้องออกนอกอาคารให้ใส่อุปกรณ์หรือหน้ากากป้องกัน PM สองจุดห้า ชนิด เอ็น เก้าสิบห้า โดยอยู่นอกอาคารให้สั้นที่สุดค่ะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในบ้านหรือสถานที่ที่ปิดหน้าต่างและประตูอย่างมิดชิดใช้เครื่องฟอกอากาศที่มีประสิทธิภาพในการกรองฝุ่น PM สองจุดห้า และควรล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเพราะว่าจะช่วยล้างเศษฝุ่นละอองสะเก็ดหรือน้ำมูกออกมาได้ค่ะ
ทางศาสตราจารย์นายแพทย์วรรณกิจโรจนาภิวัฒน์คณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้เปิดเผยข้อมูลการเข้ารักษาจากผลกระทบของฝุ่น PM สองจุดห้า ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ครับในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีผู้เข้ารับการรักษาทั้งสิ้นนะครับจำนวน สามหมื่นสามร้อยสามสิบเก้า รายมากกว่าจำนวนผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาในช่วงเดียวกันของปีก่อน หนึ่ง เท่าตัวก็คือระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมปี หกหก ที่มีจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คนนะครับมีตัวเลขจาก หนึ่งหมื่นสองพัน นะกลายเป็น สามหมื่น นะครับอาการส่วนใหญ่ที่พบก็จะมีอาการของโรคภูมิแพ้กำเริบ เยื่อบุจมูกอักเสบโรคติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนเยื่อบุตาอักเสบโรคหืดเลือดกำเดาไหลโรคถุงลมโป่งพองตามลำดับเลยครับ
ส่วนสาเหตุที่เด็กมีเลือดกำเดาไหลค่ะเนื่องจากปกติแล้วบริเวณเยื่อบุในจมูกนะคะจะมีเลือดมาเลี้ยงจำนวนมากค่ะหากสูดเอาฝุ่น PM สองจุดห้า เข้าไปก็จะทำให้เกิดอาการอักเสบนะคะ ก็บริเวณเยื่อบุในช่องจมูกจะอักเสบแล้วก็ไปกระตุ้นทำให้เลือดออกได้ง่ายขึ้นค่ะโดยเฉพาะเด็กเล็กที่มีโอกาสเลือดกำเดาไหลได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่ค่ะ ส่วนผลกระทบต่อผู้สูงอายุนะคะฝุ่นก็อาจจะเข้าไปสะสมตามหลอดเลือดค่ะทำให้หลอดเลือดแข็งตัวหรือตีบตันมีโอกาสเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นอกจากนี้ฝุ่นอาจเข้าไปสะสมในปอดทำให้โรคกำเริบเฉียบพลันได้และอาจสะสมในสมองส่งผลให้เซลล์สมองได้รับบาดเจ็บและเกิดภาวะเสื่อมเร็วกว่าปกติค่ะในกรณีที่มีเลือดกำเดาไหลนะคะมีคำแนะนำดังนี้ค่ะให้ก้มหน้าลงและใช้มือบีบบริเวณปีกจมูกทั้งสองข้างเข้าหากันค้างไว้ประมาณ ห้า นาทีค่ะเพื่อช่วยในการห้ามเลือดเบื้องต้นและหากมีเลือดไหลลงคอให้บ้วนออกมาจะช่วยให้เลือดไม่อุดกั้นทางเดินหายใจ และยังช่วยประเมินปริมาณเลือดที่ออกด้วยแต่หากกดปิดจมูกแล้วหลังจากที่ปล่อยยังมีเลือดไหลออกมาปริมาณมากหรือเลือดกำเดาไหลข้างเดียวร่วมกับมีอาการปวดคัดจมูกข้างนั้นอาจสงสัยว่ามีภาวะก้อนในโพรงจมูกควรรีบมาพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมค่ะพร้อมเตือนผู้ป่วยที่เป็นจมูกอักเสบภูมิแพ้มักจะมีอาการแย่ลงนอกจากฝุ่น PM สองจุดห้า จะทำให้เกิดอาการไอจามแสบจมูกหายใจลำบากเคืองตาคันผิวหนังแล้วในระยะยาวจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคติดเชื้อทางเดินหายใจสมรรถภาพปอดลดลงโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหลอดเลือดสมองและโรคมะเร็งรวมทั้งมีผลต่อการตั้งครรภ์เช่นทารกคลอดก่อนกำหนดและมีน้ำหนักแรกเกิดต่ำทารกตายในครรภ์พัฒนาการหลังคลอดไม่สมบูรณ์ค่ะ